เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ สวยๆถูกๆครับ Toyota Corolla Altis ปี 02 นะครับ เครื่องเกียร์ยังดี สียังโอเคครับ ยังสวยราคาสุดคุ้มเลยครับ 30,000 บาทเท่านั้นเอง 30,000 บาทครับ รถพร้อมใช้เดินทางไกลได้สบาย ใช้ 2 ระบบด้วยนะครับน้ำมันและ LPG ครับ ไม่ต้องกลัวเปลืองประหยัดมากๆ น้ำไม่ดันควันไม่ไหล เครื่องดีเกียร์ดี ไม่หลุดไม่หอน ช่วงล่างแน่น ไม่ร่อนไม่ส่ายครับ เลี้ยวสุดไม่ดัง ภายในก็ยังโอเคครับ แอร์เย็น รถขับดีครับ เล่มเอกสารครบ เบาะไม่ขาดเบาะหนังฟูๆ เกียร์ธรรมดา หน้าต่างเป็นมือหมุนนะครับคันนี้หน้าต่างมือหมุน 30,000 บาทเท่านั้นเอง สนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ ขายเงินสดนะครับคันนี้ไม่ได้รับผ่อนนะครับ ขายเงินสดสนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่เขาเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ